สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทั่วโลกคือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วนะครับ ที่ผมได้พาเพื่อนๆนะครับ มาทำการแก้ไขปัญหาสปาร์ค X Spark R Spark Z X1 นี่แหละนะครับ เป็นพื้นฐานตัวเดียวกันนะครับ ที่บอกว่าเร่งไม่ขึ้นนะครับ เร่งไม่ได้นะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเราก็ได้ทำการรื้อตรวจเช็คคาร์บูเรเตอร์ไปแล้ว ตรวจเช็คมาร์คเบื้องต้นไปแล้ว ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาทำการตรวจเช็คนะครับว่ามาร์คภายในนะครับ ข้อเหวี่ยงหรือว่ามาร์คเฟืองราวลิ้นตัวที่อยู่ติดกับข้อเหวี่ยงเนี่ยนะครับ มันรูดมันเลื่อนหนีตำแหน่งหรือไม่หรือว่าเขาอัดมาไม่ตรงหรือเปล่านะครับ ที่ทำให้รถของเรามีอาการเร่งไม่ขึ้นหรือริมล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ มันขาดหรือเปล่านะครับ ทุกท่านนะครับ รวมไปจนถึงการที่ผมทำการถอดชุดล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการอีกหนึ่งขั้นตอนในขั้นตอนของการเปลี่ยนตัวประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วเพราะว่ามันอยู่ในห้องเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเอานะครับ หลังจากที่คลายน็อตแคร้งนะครับจานไฟออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็จะดึงแคร้งจานไฟออกมา ถ้าดึงมีศิลปะนะครับว่าปลาไปสั่นได้พี่น้องปล่อยไปสั่นล่ะ <laughs> นะครับ ถ้าเราดึงออกมาดีๆนะครับประเก็นของแท้อาจจะไม่ขาดนะ อาจจะทากาวแล้วก็ประกอบกลับเข้าไป แต่ถ้าเป็นประเก็นของเทียมนะครับ ผมว่ามันขาดตั้งแต่ตอนขันเข่าแล้วพี่น้องนะครับ เพราะว่าประเก็นของเทียมบางยี่ห้อนะครับ ขันปุ๊บเนื้อประเก็นมันจะแตกปั๊บเลยนะครับอ่ะนะครับ เท่าที่ถอดออกมามันเป็นสินเติบยุ่นล่ะพี่น้อง ผมว่าบ่ขาดเลยนั่น <laughs> นะครับ มันไม่ขาดหรอก เพราะว่าเขาเพิ่งทำการเปลี่ยนประเก็นมาพี่น้องนะครับ เขาเพิ่งถอดนะครับเอาหลังจากที่ทำการถอดออกมานะครับหลังจากที่เราทำการถอดฝาครอบจานไฟออกมานะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจเช็คมาร์กเนี่ยนะครับนี่ตรงที่มือผมชี้อยู่ตอนนี้เป็นเฟืองสะพานสำหรับใช้ในการสตาร์ทมือนะครับ รถคันนี้เป็นรถสตาร์ทมือนะสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามานะครับว่าชุด one way สตาร์ทของตระกูลสปาร์คหรือว่าของตระกูลยามาฮ่าเนี่ยมันอยู่มองใดว่าสั้นนะครับ มันก็วางอยู่เหมือนกันกับ Exciter ที่เคยทำคลิปไปนั่นแหละนะครับ กลไกกดคลัตช์ก็เหมือนสปาร์ค 115i ที่ข้าน้อยได้เฮ็ดคลิปไปนะครับ มันก็เหมือนกันเลยนะครับทุกท่านนะครับเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะทำการถอดล้อแม่เหล็กจานไฟนะครับ ทุกท่าน อันนี้เป็นตัวดูดล้อแม่เหล็กจานไฟเฮ็ดเองสร้างเอง DIY เองงาน handmade นี่แหละครับพี่น้องนะครับบ่มีเงินซื้อคือเขาดอกร้านซ่อมร้านน้อยๆนี่นะครับสร้างเองได้ก็สร้างครับอ่ะนะครับ ที่สร้างมาเนี่ยมันจะดูดออกไหมเดี๋ยวดูดให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมกันนะครับสำหรับตัวดูดที่ DIY ขึ้นมานะครับ ดูดฟงดงบ่พี่น้องนั่นเห็นว่าออกมาแล้วพี่น้องนะครับสำหรับตัวดูดจานไฟบ่แม่นจานไฟเพิ่นตกแตกแล้วเนาะพี่น้อง นะครับมันฟงออกมาเลยนะครับนี่นะครับ ตัวที่อยู่ด้านหลังนี้ก็คือชุด one way start นะครับมันขันยึดติดกันกับล้อแม่เหล็กจานไฟ นะครับสำหรับท่านใดที่ถามเข้ามามันอยู่ม่องนี้ล่ะพี่น้องต้องหาวิธีการถอดออกมานะครับหลังจากที่ทำการถอดออกไปแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นน็อตหกเหลี่ยมขาวๆข้างในนั้นบ่นะครับ ตรงนั้นเป็นน็อตยึดประคองโซ่ราวลิ้นด้านบนนะเราต้องถอดออกมาอย่างนี้เราถึงจะทำการถอดตัวประคองโซ่ราวลิ้นได้นะเอาตอนนี้เรามาทำการวัดสายตากันก่อนนิดนึงนะครับเพื่อนๆมองว่าอย่างไรลิ่มตรงฟันเฟืองหรือไม่ นะครับเอาพิจารณาเอาพี่น้องนะครับเท่าที่ผมเบิ่งแล้วนะครับลิ่มมันไม่ตรงฟันเฟืองมันมีเยื้องไปข้างหลังสักนิดนึงบ่นี่นะครับเยื้องหน้าหรือเยื้องหลังเพื่อนนี่นะครับลิ่มมันค่อนข้างจะเยื้องไปด้านหลังของฟันเฟืองนะครับเท่าที่ผมเบิ่งอยู่ นะครับจริงๆแล้วนะครับริมควรจะตรงฟันเฟืองนะครับอันนี้ก็เอาไปพิจารณาเอานะครับเพื่อนๆพี่น้องเห็นไปพ่อขอเวียงบอนะครับเขาเห็ดยังไว้นั่นพี่น้องนะครับ ไอ้ เนาะ พักกันเอาค้อนตีไปเผาบานเอาหินเกี่ยเกี่ยลงพี่น้องโอ้ยเหลือ 3-4 เกลียวขันยึดแต่ล้อแม่เหล็กจานไฟนี่เป็นตะลุดออกมาแท้นอพี่น้องเนาะนะครับกรณีแบบนี้นะอันตรายนะควรที่จะถอดเพลาข้อเหวี่ยงไปทำการพอกกลึงเกลียวใหม่นะครับ นะครับนี่ก็คือ นะครับ การตรวจเช็ค mark เบื้องต้นนะครับถ้าหากว่าเราไม่เช็ค mark ตรงนี้นะครับเราไม่เริ่มไปจากจุดนี้เราก็จะแก้ไขปัญหาได้ยากมากขึ้นนะครับทุกท่านเอานะครับในส่วนของแคมนะครับรถคันนี้นะครับผมก็สงสัยอยู่ว่าเป็นแคมเทียมหรือเปล่านะครับก็ถอดออกมาดูแล้วเบิ่งแล้วแคมเป็นแคมแท้นะครับกระเดื่องวาล์ว ปกติดีสวยนะครับเช็คแล้วนะครับสำหรับแคมนะครับใครอยากจะถอดเปลี่ยนแคมนะครับน็อตหกเหลี่ยมตัวเดียวนะครับคลายออกมาแล้วก็เอาน็อตเบอร์12ดึงเอา ตัวแคมออกมาได้เลยนะครับทุกท่านอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับเฟืองราวลิ้นนะครับเพื่อนๆจะเห็นแค้วมันนะครับแค้วหรือว่าเขี้ยวเนี่ยเขี้ยวตรงกลางตรงปลายนิ้วโป้งผมนะเขี้ยวตรงนี้นะครับถ้าเอียงซ้ายเอียงขวาเมื่อไรนะครับย่อมต้องมีผลต่อองศาการจุดระเบิดการเปิดปิดของวาล์วอย่างแน่นอนนะครับดังนั้นเพื่อนๆต้องเล็งดูดีๆว่าเขี้ยวมันอยู่ตรงกลางระหว่างขอบด้านซ้ายกับด้านขวาหรือไม่นะครับนี่นะครับถ้ามันไม่ตรงกลางเราก็หาคีมหรือว่าหาไขควงงัดให้มันมาอยู่ตรงกลางก็แล้วกันเด้อหรือใครอยากให้มันเยื้องขึ้นบนนิดนึงนะครับดูเหมือนว่าเยื้องขึ้นบนรถมันจะจุดระเบิดดีกว่าก็งัดหาเอาครับพี่น้องนะครับเอานะครับหลังจากนั้นเราก็มาทำการปรับตั้งมาร์กตรงนี้เพราะว่า ริมจานไฟก็ไม่ได้ขาดนะครับเฟือง ข้อนะครับก็ถือว่าตรงดีอยู่นะครับเพื่อนๆอาจจะเยื้องไปนิดนึงนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็นะครับ ประกอบเข้าไปก็ตรงเป๊ะนะครับในเรื่องของ mark นะครับเราก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ mark ตรงดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเห็นไหม เพราะว่าในคลิปที่ผ่านมาผมก็ได้ทำการปรับตั้ง mark ไปเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าผมไม่สบายใจไงนะครับบ่สบายใจได้พี่น้องเพราะว่ารถผ่านมาหลายมือนะครับจักสร้างแท้หรือสร้างปลอมเฮ็ดมานะครับจักตั้ง mark ตรงหรือบ่ตรงนะครับเราก็อยากจะทำการไล่ตรวจเช็คปัญหาตั้งแต่ต้นนะครับมาจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับหลังจากที่ประกอบตั้ง mark เป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับก็มาทำการฟังเสียงเบิ่งพี่น้องเอ้ยนะครับมันจะหายบ่อนะครับ โดยปกติแล้วในกรณีที่เราทำการถอด ยางปากคาบูออกเนี่ยรถมันจะเร่งได้สักพักหนึ่งนะครับพอเร่งไปเร่งมาเร่งมาเร่งไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็วอดลงนะครับให้เพื่อนๆฟังเสียงคลิปยาวๆกันไปเลยนะครับทุกท่าน นี่ขณะที่ว่าเราเปิดยางปากคาบูออกนะครับมันก็มีอาการเร่งวอดวอดวูบวูบวาบต่อให้เอามือไปอังหน้าคาบูหรือว่าปิดหน้าคาบูเพื่อให้อากาศเข้าน้อยมันก็ยังมีปัญหาอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกท่านนะครับวันนี้คงไม่ต้องไปพูดถึงนะครับคงไม่ต้องไปพูดถึงการที่เรานะครับไปใส่ ยางปากคาบูนะเดี๋ยวจะใส่ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับว่า ถ้าหากว่าผมใส่ นะครับยางปากคาบูเข้าไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็จะได้เห็นได้ยินอาการไปพร้อมๆกันนะครับว่ารถคันนี้นะครับถ้าใส่ยางปากคาบูเข้าไปอาการมันจะเป็นอย่างไรนะครับมันจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วทีนี้สำหรับรถคันนี้นะครับบทสรุปบทสุดท้ายบทที่จะจบจะไปจบที่ตรงไหนนะครับเพราะว่า2คลิปที่ผ่านมา1คลิปที่ผ่านมาเราก็ได้เช็คไปแล้วภายนอกไม่ว่าจะเป็นคาบูไส้กรองนะครับระบบไฟนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นของเทียมทั้งรุ่นนะครับรวมไปจนถึงในคลิปนี้นะครับที่ผมทำการถอด ล้อแม่เหล็กจานไฟออกมาเนี่ยนะครับชุดมัดไฟก็ยังเป็นของเทียมนั่นหมายความว่ารถคันนี้เปลี่ยนมาทั้งคันแล้วแก้ไขปัญหาไม่หายนะครับร้านแรกทำเขาบอกว่าร้านแรกทำเครื่องแต่ไม่ติดนะครับพอมาร้านที่2นะครับร้านที่2ก็ ทำให้ติดได้แต่เร่งไม่ขึ้นนะครับก็ยอมกันไปเปลี่ยนอะไรไปเยอะแล้วนะครับพอมาร้านที่3ร้านที่3นี้เป็นน้องๆทีมงานช่างรถยนต์นะครับ เขาเป็นช่างรถยนต์ช่างแอร์ช่างฟิล์มนะครับก็ทำเครื่องได้เหมือนกันแหละแต่ก่อนก็เคยอยู่ศูนย์ที่เดียวกันนั่นแหละนะครับน้องๆเขาก็เลยบอกว่าอาการแบบนี้คงไม่พ้นมืออาจารย์ขวัญเป็นอย่างแน่นอนเขาก็เลยยกมาถึงร้านเลยนะครับก็เลยจำใจต้องทำให้น้องๆเขานะครับเพราะว่าน้องๆเขาก็จะไปทำการติดฟิล์มรถยนต์นะครับแล้วก็ทำแอร์หน้าหนาวมีผู้ใดเฮ็ดแอร์อยู่บ่ดิ <laughs> นะครับเขาบอกว่านะครับให้พี่ทำไปเลยนะครับทำให้จบไปเลยนะครับก็เลยอ่ะนะครับมาไล่ตรวจเช็คให้น้องๆนะครับเดี๋ยวจะจบตรงไหนอย่างไรเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบในคลิปต่อๆไปนะครับในคลิปนี้นะครับก็ยังคงแก้ปัญหาไม่จบนะครับมาร์กก็ตรงดีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับเอานะครับในคลิปหน้าค่อยมาว่ากันต่อนะครับคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะไปหาคาร์บูเรเตอร์นะครับไปหากล่อง CDI นะครับแท้ตรงรุ่นมาทดสอบนะครับ